เร็วสามมา สี่ ห้า หก เจ็ด เกร็งเกร็งเกร็ง สามไป สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วมาหนึ่ง สองเร็วสาม สี่บิดเข้าไปสุดนะห้า หก เจ็ด ไป สี่ ห้าล็อกไว้ หกล็อกไว้เจ็ดห้า หก สองไป สาม สี่ ห้า หก ซ้ายขึ้นให้สุดศอกนะคะ สามเร็วจะได้สบายตัวสี่ ห้า หก เจ็ดไม่ต้อง หก สาม สี่ ห้า หกเฮ้ยใครโดนศอกดาวนะ สลบหก เจ็ด มาแล้วแจ้เฮ้ยผ่าน อ่ะ ใส่ศอกแล้วไม่อยู่ฟันท้ายทอยเข้าไปห้า หก เจ็ด หมัดผสมรัว อ่ะ โดนเข่าแล้วไม่อยู่รัวเลยนะ อ่ะ ให้มันรู้ไปว่า <laughs> ไม่งอม ฟันฟันฟันใส่ ฮุบ ฮุบ ไป เลย ตีสอง ถอยอีกที อ่ะ ฮุบ เล่นฮุบ สวยสวย วิชาป้องกันตัวนะคะไป เบสิก ไป สอง อ่ะ ไม่ใช่เจอแล้วโน้มเข่าเข้ามานอน อ่ะเร็ว อ่ะ น่ากลัว สอง อ่ะ กีตา เร็วหนึ่ง สองไปมาสามไปมาสี่ไป ห้า หก เจ็ดเอ้า ห้า 90 องศายกขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สลับหน้าแขนเท้า ห้า อ้าวยก แขน อากาศดีมากเย็นสบายไป ฮึบ ฮึบ อ่ะ อีกรอบ ยกเข่า เร็ว พลิก กดไปเท้ากดไปเท้าถอยไปสองไป สามเร็ว สี่ ห้า หก เจ็ด กดกด ตัดตัดตัดหนึ่ง สอง